คนมือมาหา
วันนี้เราจะมากินมาม่าชามยักษ์
คน มือ ไปหาแม่ชา
เลยไหน
พี่บู
โอ
คนได้ที่คน
้ กินได้ไหมเนี่ย
กินได้
กินได้ไหม
กินได้ก่อนเลยคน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 
เอาคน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 
ค่อยๆคนค่อยๆคน
คนคนโอ้โห
คนคน
ชามใหญ่มากเลย อื
ว้าว
มว้าว
มีลูกชิ้นด้วย
นี่ชิ้นด้วย
อืม
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
หยิบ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 อืม
ปีเอ้ยเหรอ
ร้อน
เอ้ยเหรอ
ร้อน
ชามเบลอ
อ่ะ จับตรงนี้ไว้อ้าวเลือดก็ไม่เห็นร้อนเลย
กินกันเลย
กินกันเลย
อืม
ผิวหอย
อุ้ยอุ้ยทำไม
กินคำใหญ่เลยดีกว่าอืมอร่อยอืมเราฉันจะได้ยังไงอ่ะพี่ฮอตเขาจะไปนิดนึงดิ
พี่ขยับไปสิมันติดกัน
มัน มันจะไม่ได้โดน พี่ฮอตเขาจะไปนิดนึงจะไปเยอะๆเลยนะจะจะไม่ได้โดน
อ้าวโอ๊ยขยับกันหน่อยขยับกันหน่อยอืมอันนั้นลมหายใจหมดแล้ว
สุดยอด
อร่อยป่ะอร่อยป่ะ
เลย
อืมแซ่บไหม
ขอถนัดข้างซ้ายหรือถนัดข้างขวาจะชนกัน
แซ่บ แซ่บครับ
เจ็บมาก
ก็แซ่บเอาเอา
ไม่เจ็บอ่ะ
โอ้ยอร่อยโอ้เจม
หนูอะ
ไม่จริงเหรอ อูเจไม่ใช่อูเจมโอเจมอ้าวเจม
เพราะเกม
มันเกิดกระดุมกระดิ่งเลยกระดุมกระดัง กระดุมกระดิ่งกระดุมกระดัง
แต่ไม่ค่อยเผ็ด
โอเคก่อน
เหลืออีกสองหอย
พี่ขอพี่อยากชิมอ่ะ
อืม
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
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 ไอจองซาลูกชิ้นไปซะละ
อะไรอะ
อืม
อ่ะพอลูกหนึ่งแล้วนะ อันนี้ของพี่สองลูกอ่ะพี่ให้จอมอีกลูกหนึ่ง
เป็นไรร้อนฮอตร้อนเหรอ
เอาสองลูก
อ่ะ
เอามาไม่เหรอ
น้องให้จอม
กินเส้นด้วย กินเส้นด้วย
เฮ้ย ขอหน่อย
กินเส้น กินเส้น
เออเออแก้ม
เฮ้ย
พี่จะเอาทุกลูกไม่ได้นะ
อือหือหือ
มันต้องเอาหัว
อืมหาลูกเสียงก็ไม่ได้
เอาซ่อมทิมเลย
กินไปเลย
ได้แล้ว
อย่างแรก
รีบกินเลยนะ ใครใครใครไม่กินก่อนเสร็จนะ
พอดกินลูกแล้ว
พี่ไม่ให้
สอง
สามลูกแล้ว
สองสอง
โอ้โอ้ยร้อน
เอาสอง พี่มา
ยังไม่ให้
เอาไปเลย
เลย
แฮ่แฮ่
ป้อนพ่อหน่อย ลูกชิ้นอะอื
เอาไปเลยนะนะอันเนี้ยเอาไปเลย
ม
อร่อยไหม
อืมอร่อยมาก
หนูไม่กินลูกชิ้น
ไม่กินไม่กินลูกชิ้นให้ลุงเกม
พอแล้วนะสามลูกพอแล้วนะสองหนึ่งลูก
กินเส้นมั่งดินกระดอนหมดแล้ว
มันไม่น่าเป่าแล้วพัดลมก็เป่าอยู่
อ่ะไม่ได้
เออเส้นเดียว
เล่นเดียวไม่ได้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อื้อหือเข้าหน้าเต็มเต็มๆเลย
ได้หาคุณเจมส์
กินได้แล้ว เย็นแล้วเปล่าเลย กินเลย
หิวน้ำอ่ะ
อืม หิวน้ำ
ร่วงน้ำ
น้ำอยู่ไหน
ดีตรงนั้น
อืมโอเคไหม
มีช้อนไหมมีช้อน
โอเคไหม
ช้อนของพี่เหมือนเนี่ย
มีช้อนไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อันนี้ช้อนของพี่เหรอน้ำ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 
มา
อ่าโอเค โอเค
บายบาย
บายบา ย
ลุงเจมส์เจมส์ลุงเจมส์ครับมีช้อนไหม?